One, two, three, four. อาจจะมีบางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว บ้านที่มี บางทีก็เหมือนไม่มี มันคือนรกดีๆบางทีฉันก็ปวดร้าว เฝ้าอิจฉา ดูใครเขาพร้อมครอบครัวทำไมฉันมีแต่ตัวหวาดกลัวไม่รู้เรื่องราว รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนคอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน เกิดกำแพงกำแพงที่มองไม่เห็น ปิดใจที่แสนจะชา เย็นเหมือนไม่มีจิตใจ เกิดปัญหา ปัญญาก็มีแค่นี้ผ่านฝนแดด18 ปี เป็นทางแยกอันตราย อาจจะเหมือนอนาคตฉันไม่มี ใครใครเขามองไม่ ดีแต่ใครจะรู้ข้างใน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนคอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาวมันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสนรู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสนรู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนคอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
เริ่มแรกนะครับผม intro นะครับมีทั้งหมด มีคอร์ดด้วยกันทั้งหมดนะครับก็จะมีคอร์ด D คอร์ด C นะครับ คอร์ด G คอร์ด A minor นะครับเล่นด้วยกันทั้งหมด5รอบนะครับ สำหรับเริ่มแรกนะครับผมเราจับฟอร์มที่คอร์ด C นะครับแต่ว่าเลื่อนมาช่อง5นะครับเอานิ้วชี้ขึ้นนะครับ กดแค่สายที่5นะครับช่อง5แล้วก็สายที่4ช่อง4นะครับ ดีดลงนะครับสาย5ก่อนเลยนะครับสาย5สาย4สาย3นะครับแล้วก็กลับมาดีดที่สาย4นะครับผม จะเป็น5 4 3 4นะครับอันนี้1ครั้งต่อไปแล้วก็จะเลื่อนมาที่ช่อง2นะครับฟอร์มเดิมครับ เหมือนเดิมครับ5 4 3 4นะครับได้2ครั้งแล้วนะครับต่อไปนะครับ เราจะดีดที่กดลงที่เส้นที่5ช่อง2นะครับดีดลงที่สาย5 4 3นะครับ ต่อไปนะครับ กดลงที่ เส้นที่6ช่อง3นะครับ เส้นที่6ดีด1ครั้ง แล้วก็ดีดที่เส้น5สายเปล่านะครับ แต่ว่าเราเอานิ้วมากดลงที่เส้นที่4ช่องที่4เราเลยนะครับ สายที่5สายเปล่า เราจะดีดสาย5แล้วก็4 3 4อันนี้คือจบ1รอบแล้วนะครับผม เอาใหม่นะครับ 1ครั้ง แล้วก็เลื่อนมาช่อง 2 5 4 3 4 ต่อไปกดลงเส้นที่ 5 ช่อง 2 ครับ 5 4 3 แล้วก็กดลงที่สายที่ 6 ช่อง 3 แล้วก็ลงสายเปล่าเป็นสาย 5 นะครับ ตอนลงสาย 5 เนี่ยเราดีดสาย 5 แล้วก็ดีดลงสาย 4 สาย 3 แล้วก็กลับมาสายที่ 4 นะครับผม ถ้าดีดต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อกันให้ดูนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถึกใจให้น้ำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเถือ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน